โปรดใช้วิจารณญาณในการไถฟีดนะคะ นี่คือคลิปภาพล่าสุดนะคะของเป๊กผลิตโชคนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะจากไทยรัฐนิวโชว์นะเขาแชร์ภาพนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าคุณเป๊กเนี่ยเดินไปนะคะ เดินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นไปที่รถกระบะนะคะ ขึ้นไปที่หน้ารถกระบะแล้วรถกระบะเนี่ยก็ทำการที่แบบขับมา นี่ตัวคุณเป๊กนะคะ อยู่ตรงหน้ารถกระบะนะคะ เห็นไหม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  เห็นไหมนี่นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยรถกระบะก็ขับไปปุ๊บเนี่ยมันรถกระบะเนี่ยก็ขับเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณเป๊กเนี่ยเกาะรถกระบะอยู่นะคะ เกาะรถกระบะอยู่เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยยังอยู่ที่หน้ารถกระบะนะ ยังค้างอยู่ที่หน้ารถกระบะขออนุญาตปิดไฟจะได้มองเห็นอุ้ยมองไม่เห็นโอเคอะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีการเหมือนกับโวยวายเกิดขึ้นนะคะเป๊กผลิตโชคนะคะ แล้วก็คนขับรถกระบะผู้ก่อเหตุแล้วก็แฟนนะคะ เนี่ยแล้วก็มีการแบบ เหมือนจะมีการถกเถียงหรืออะไรกันสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น อ่ะเสร็จปุ๊บ ก็มีการเหมือนจะแบบ เหมือน จะทะเลาะกับมัน เหมือนจะจับมือกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า เนี่ยตอนเนี้ย คือซัดกันแล้วตอนเนี้ยซัดแล้ว แล้วคนนั้นก็สวบเนี่ยตอนเนี้ยว้าย อุ้ยตอนเนี้ยคือ อ๋อตอนเนี้ยคือ รีดมูดออกมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะมันรุนแรงเกิน คือตอนนี้คือกระทืบแล้วคือเหมือนพุ่งเข้าหากันนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนน่าจะโดนรีดมูดอะ สวบไปแล้ว แล้วก็นิ่งไปนะคะ แฟนผู้ก่อเหตุก็ตกใจมากนะคะ ผู้ก่อเหตุก็เนี่ยยืนนิ่งอยู่นะคะ ใส่หมวกกันน็อกอยู่ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนาะอันนี้คือภาพจากคลิปจากไทยรัฐนิวโชว์นะคะ จากกล้องวงจรปิดแล้วคนก็เริ่มมานะคะ คือ โอ้โห มัน น่ากลัวนะน่ากลัวจริงๆแล้วแบบ แต่สาเหตุอะไรที่ทำให้คุณเป๊กเนี่ยต้องกระโดดขึ้นไป บนรถกระบะนั้น เรายังไม่ทราบสาเหตุนี้เนาะแล้วก็ขับลากยาวมาถึงตรงนี้ นี่อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ อุ้ยมันแบบ มันอะไรกันนี่ คลิปความยาวประมาณ3 นาทีนะคะ โหคนคอมเมนต์กันแบบสนั่นแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย รถ กู้ภัยต่างๆเนี่ยก็มาถึงที่เกิดเหตุ คอมเมนต์นี่คือ คอมเมนต์นี่บอกว่าเกมพลิกเลยนะ คอมเมนต์นี่บอกว่าทำไมอยู่ดีโดดขึ้นไปที่หน้ารถกระบะ คอมเมนต์บอกว่าเอ้าไปทำเขาก่อนหรือเอ้าเมาหรือเปล่าเอ้าไม่ควรขนาดนี้นะ คือ คอมเมนต์นี่คือ รถทัวร์นี่คือแบบบรึบนะรถทัวร์นี่บรึบนะ ต่อให้ป้องกันตัวก็ยากครับพอพกอาวุธ งงตรงเกาะรถคู่กรณีขับหนีไป คือเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ย คืออะไรยังไงนะคะแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือภาพที่ชัดเจนคือคลิปที่ชัดเจนที่บอกเลยว่าคุณเป๊กเนี่ยเกาะรถกระบะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มานะคะแบบสร้างสรรค์นะ งงไปหมดละ